สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมครับ ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับนี่ พา เจ้าสมอมาอู่ครับอู่ป๋าครับ นะครับนะ ก็หลังจากที่เราไปเดินไฟมาครับ เดินไฟมาก็มาตั้งวาล์วครับวันนี้ เช็ควาล์วเรียบร้อยคือมาถอดนี่ออกก่อน นี่ใจนี่ อ่า จัดโดยช่างมาครับจบเทคนิคมาสี่วันครับ <laughs> ไปเรียนเทคนิคสี่วันครับร้องไห้กลับบ้าน
อ๋ออันนี้ข้าง
นี่
ไอ้เฉพาะต่อกระบะนี่เขาเอาเท่าไหร่
แสนหกครับ
อ๋อแสนหก
พร้อมพร้อมกระบอกนะ
แต่สีสี ไม่สีไม่ได้ทำใช่ไหม
ไม่เหล็กดิบๆเลย ครับ ชุมพลต่อแสนสาม แต่มันไม่สวยอย่างนี้ มันไม่ได้เชื่อมเต็มอย่างนี้ อันนี้มันใช้ ซี โอ ทู เชื่อมหมดเชื่อมหมดเลย
อ่าสี
นี่พวกขาพวกนี้มันมันใหญ่ต่างกันไงมันดีกันกระบอกก็กระบอกใหญ่
นี่
หกตัน
อันนี้แกนกี่มิลเนอะ
เจ็ดสิบ เช็ควาล์วครับวันนี้ เพื่อความเรียบร้อยครับนะเพราะว่าเราต้องเซตระบบการใช้งานให้เต็มที่ครับอะไรแต่งไว้ที่หลังครับ
เกียร์ยังเป็นตัวเก่าอยู่เลยนะ
เกียร์ตัวนี้แหละทน
แต่มันทน
ใช่ไอมิเนียมผมไม่ชอบดิครับมันไม่ทนมันหลุด
เนี่ย
ใช้กระชากแรงๆไม่เกินปีหนึ่งอ่ะหลุด
อันนี้แล้วก็ฝาเกียร์ต้องไปตีบูทใหม่แล้วเนี่ย
เยิ้มแล้วเนาะบาเนาะ เอาไปกึ่งบูทใหม่เนาะ
ใช่ตีบูทใหม่ ตีบูทใส่ลูกยางใส่ซีลใหม่ก็หาย
อืม อืมจังบาวครับวันนี้ ผมว่า น่าจะห่างประมาณเซนหนึ่งมั้ง
มันดัง
<laughs> ไม่รู้ครับผมเดา <laughs> น่าจะห่างเยอะอยู่ครับ ตามความรู้สึกนะครับนะ ผมซื้อรถมาผมตั้งทุกคันครับถามช่างได้ครับนี่ ช่างประจำช่างประจำอู่ครับ <laughs> เดี๋ยวไปตั้งไมโครอีกเด้อ
ฮะ
เดี๋ยวจะให้ไปตั้งไมโครอีกกับรถเกี่ยว
แล้วแล้วไมโครตัวไหนอีก
สองร้อยเนี่ย
เปลี่ยนบ่อยเหลือเกินไมโคร
โอ้ไม่เปลี่ยนไม่ได้ปะขุดไม่ทันเขา
ทำไมเสริมแหนบก็ทำไมไม่ทำประกับแหนบให้มันดีเลยเอาไว้ใช้ใช้เอง
ขุด ฮะ โอ้ยไม่มีเวลาก็เลยมันขี้เกียจไปซื้อไงกลับ ใส่งี้เลย
เนี่ย ไม่ทำถ้าทำกับแหนบแหนบมันจะมันไม่ไพ่
นี่
ใช่มันจะไม่บิดซ้ายบิดขวาถ้า แต่ทำตัวรัดดีๆเอาน็อตอัดนี่จบเลย
อ๋อนี่เราเอาเอาเหล็กปิดข้างบนแล้วเชื่อมเอาได้ไหม
โอ้อย่าไปทำงั้นเลยแล้วเวลาทำ
<laughs> เวลาทำนี่ลัง
ต้องไปอัดไปชิดมันไม่ดีหรอก ตอกมาเจาะรูใส่
เงียบ ป๋าบอกว่าต้องทำประกับแหนบใหม่ครับเอาเดี๋ยวไปจัดครับ เดี๋ยวไปจัดใหม่
มาเจอช่างไม่ได้ช่างบอกหมด ทำนู่นทำนี่ไม่ไหวแล้วช่าง้เนี่ย
โอ นี่ ช่างหมดไม่ธรรมดาครับป๋าเรา
จับระวังอันเนี้ยร่วงเข้าไปข้างใน
ถ้าถ้าตัวนี้ ถ้าได้กองเหล็กก็ดีนะ
มันนี่ก็มีไส้ในเด้ รุ่นนี้นะ
สองสองชั้น
ใช่ ลูกยางมันจะขาดไหม โอ้ขึ้นแล้ว
ไม่ขาดหรอกไม่ขาดเฮ้ยปอกมาจับเดี๋ยวมันร่วงเข้าไปข้างใน ชอบร่วง ยางไม่ต้องแกะนะ
ไม่ต้องแกะป่ะ
ไม่ยางอย่าแกะออก
แกะแล้วไหลแล้วนะ ต้องทากาวเหมือนเดิมนะ
ปอกปอก โอ้ทำไมฝุ่นมันเริ่มเข้าเลย
ทำไมมันเยิ้มออกทางเนี้ย
จับเดี๋ยวปอกลูกมันเลย โอ้เครื่องเขาสะอาดดีนะ ของไม่ดำอ่ะ เฮ้ยเอาบล็อกปอกแกะ
จับมาลงมาหับเพิ่นว่าน่ะมึงยืนนั่งอยู่นั่นน่ะ โอ
มาห้อนเนาะ
้ ตายเลยลูกน้องผมนี่นิ่งเป็นหลับขยับเป็นแดกทำงานเหงื่อไม่แตกแดกเหงื่อย่อย
ลง
พวกมึงนี่
เจอก็เป็นเองสัน
นี่ครับมีย้อนนี่ครับ
วางวาง
มีย้อนนี่ครับ
แล้วเดี๋ยวเข้าเช็ค
พูดไม่ได้ครับลูกน้องวันนี้มีย้อนลูกพี่ครับ สงสัยต้องให้มันจ้างลูกพี่ทำงานครับ พวกนี้ ดูเครื่องครับ ใหม่ไหมพี่น้อง นี่ เดิมๆครับ เพิ่มเติมก็เดี๋ยวบอกนะครับนะเดี๋ยวโมเต็มครับคันนี้เอาแบบยกล้อไปเลย ขอช่างเดี๋ยวช่างมนเอาตั้งวาล์วแบบแรงๆเด้อ เอาให้ไฟออกท่อไปเลย เอา เดี๋ยวรอช่างมาตั้งครับ เอา นี่มาดูช่าง ตั้งวาล์วนะครับสูตรใครสูตรมันครับป๋ามนบอกใช่ไหมป๋า อู้ทำไมมันดุ้งดุ้งดีเด็
ปั๊มลม
นี่ อ๋อ นี่ สูตรไหนไม่รู้ครับสูตรผมมั่วอย่างเดียวครับ น้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนเมื่อวานเนาะจะไม่ใหม่ได้ไง
เออดูดูใส่
ผมเปลี่ยนเมื่อวานเอง
ใส่
อู้ต้องไปเช็ดออกกันนอน
เดี๋ยวต้องเช็ค
ห่างไหมป๋า
ไม่รู้สิ
บายมึงกันนะ ซูนคิงมึงเนี่ย <laughs> ผมเติมน้ำไปวิ่งมาไม่รู้มันยุบไม่ยุบนี่ ไอ้ท่อนี่มันมีขายไหมนี่
มี
ตามมาเสิร์ชบ่
ไม่มีถ้าสี่สิบเอ็ดมีแน่นอน
อ๋อ
เป็นรุ่นของมัน
นี่
ครับ
นี่มัน อันนี้มันทะลุ
รู้ห่างเยอะ
โอ้ โอ้ แรงเลยใช่ไหมห่างๆเลย
มันสัก
โอ้
ห่าง
อันนี้ใช้ใช้กี่มิล
สองแผ่น
ตัวนี้เช็คอยู่ประมาณสิบห้า
ไป ป้าใช้เท่าไหร่นะสิบห้าป่ะ เอาเอาสิบเอ็ดได้ไหม
ไอ้เราก็เราก็สี่ฮะ
สิบเอ็ดได้ไหม
เราสิบเอ็ดก็ได้ แต่เราเช็ค ครับเพราะว่าเลิกเก่ามากเลย
นี่ ฟิลเลอร์นี่ตั้งแต่เปิดดูเนาะใช่ไหมป้า
โอ้ยังไม่ได้เปลี่ยนนาที
ป้าจะให้ผมซื้อให้ไหม
มีไหมที่บ้าน
<laughs>
แจกแจก
แจกเลย อืม นี่ป้าตั้งเองครับเบานี่รับรองครับผมรับรองเลยว่าดีครับ
โดดดงดง
โดดดงดงบอกเลยครับ ไปตั้งที่ไหนก็ไม่ถูกใจเราตั้งที่นี่ครับ ผมตั้งมานี่สิบปีรถผมตั้งทุกคันครับ อืม ห่างเยอะไหมป๋า
เยอะเยอะ
เยอะเลยใช่ไหม
ต้องพอได้
เยอะจนเสียงเดินเบามันเพี้ยนอ่ะ
ไง
อืมเดินเบามันตึ๊ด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 เนี่ยมันห่างเยอะไง ฟังดูนี่รู้เลยเลยอันนี้ตั้งไว้เรียบปิด สะอาดดีไหม
โอเคได้
พอได้เนาะเนาะอืมอืม ใช้ดี ทนไหมเครื่องรุ่นนี้ป่ะ
ทน
ทนใช่ไหม
พูดถึงทนทน
อืมนี่ทนครับ ได้ครับนี่ สูตร
เนี่ยมันจะ
อืมสูตรช่างผมนี่หมุนสองรอบจบเลยครับ
จบเลย
ดูอะขนาดสอดฟิลเลอร์เรายังโยกได้อะ <laughs> ของแท้ครับไม่พูดเยอะครับเจ็บคอครับนี่ เอาเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะมารอฟังเสียงกันเลยนะครับนะ เดี๋ยวปิดฝาครอบวาล์วกันครับ นี่ก็กรอบแล้วครับ ปิดฝา
อันนี้สีเกรดดีไหมสีดำเนี่ย
ครับ
เกรดดีเลยใช่ไหม
ครับ โอเคอยู่นะ กรอบเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะรอฟังเสียงกันนะครับกำลัง ขันน็อตอยู่
ดำเงา
นี่ ตั้งวาล์วครับเพื่อความมั่นใจครับในการใช้งานครับ
ต้องใช้ไอ้นั่นเด้อ ตัวพ่นคันซีสีดำด้านอ่ะ
แต่มันมีสีก็สีของมัน
มีมี
หรือ
มัน
ตั้งวาล์วก็ห่างครับเพราะว่าส่วนมากรถนอกมาครับห่างทุกคันครับแทบทุกคันก็ว่าได้
คนตัวผมก็ใช้สี สี
บางคันก็ยันมาก็มีครับเพราะว่า ไม่ใช่ว่าของญี่ปุ่นมันจะดีเสมอไปครับแต่ส่วนมากที่ผมเจอเอามาคือตั้งใหม่
จะเล็ก
จบครับเสียงนิ่ม แล้วก็เราก็จะได้มั่นใจด้วยครับ ของลงของเหลวเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องครับ ตั้งเสร็จเรียบร้อยเป่าทำความสะอาด นี่ โอ้ เสียงดีครับ
เรื่องดัง
ฮะ
เรื่องดัง
นี่
เรื่องดัง
เกียร์เกียร์มันเกียร์ไม่ดัง
แต่ดูเรื่องมันชอบดัง
นี่ครับ นิ่มแล้วครับอันนี้ เดี๋ยว นี่ ยังดีครับ
ยางแป้นหน้าไม่ดี
ต้องเปลี่ยนลูกยางใหม่เนาะ
ยางแป้นหน้ามันมันใช่ของแท้ มันฐานนะ
เสียงนิ่มดีครับ เอาโอเคครับเดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะ สวัสดีครับ